น้องหนิงเป็นคนอุดรธานีนะคะสวัสดี
โอ้โห
โอ้
ค่ะ
นี่คืออาหารท้องถิ่นเลยนะ
มือวางอันดับหนึ่ง
ใส่ถาดแบบนี้เลยมา โอ้รังใหญ่นะครับ ต้องใช้ความชำนาญนะ
ค่ะเฮ็ดกับข้าว
เห็ด ก้อยนี่คือจะทำแบบดิบๆแบบนี้เลยปลาร้าขายไม่ได้ต้องใส่ด้วย อ๋อ นี่คือเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ เร็วไหมคะ
เร็วมากเลย สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านปงกุมเพื่อที่จะมาหาวัตถุดิบหนึ่งในช่วงหน้าร้อนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็จะหามาทำอาหารกันนะครับ มาทักทายผู้มาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะงงมากว่า
คือใคร
ใคร <laughs> ซึ่งตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าหนูคือใคร อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แหม
สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อว่าน้องหนิงนะคะ
ครับ
จริงๆเคยออกคลิปกับพี่เบียร์เมื่อนานมาแล
นานมาก้แล้ว
วนี่คือเราไม่ได้เจอกันสามปีแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนิงขึ้นมาเชียงใหม่ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมพี่เบียร์
ใช่
พี่เบียร์ก็เลยพาหนิงมา เขาเขาต้องเรียกว่า
หาวัตถุดิบอย่างหนึ่ง สิไข่มดส้ม
ซีไข่มดส้มโอ้
ใช่นี่อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
มาแล้ว
นี่คือครั้งแรกของหนิงจริงๆ
นี่แหละ ใช่เพราะว่าจะต้องมาหา
เดี๋ยวพี่เบียร์ ต้องบอกวิธีหนิงนะ เพราะว่าหนิงไม่เคยเลย
จ้าได้เลย
โอเค ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเตือนความจำเพื่อนก่อน คนที่จำไม่ได้ก็คืออ่าน้องหนิงหนิงมาทำอ่าส้มส้มตำอะไรนะมะม่วงตำมะม่วงใช่ไหม
ตำมะม่วงแบบเมือง
ใช่ นานมากแล้วเนาะ
ใช่นานมากแล้วตอนนั้นยังอ้วนอยู่เลย <laughs>
โอ้ยว่าไปแล้วยังหุ่นดีอยู่เนี่ยอ่ะคุณเองสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ครับ เป็นไงบ้างน้องหนิงหนิงไม่ได้เจอกันนาน
โอ้สวยเด้อเออสวยขึ้น
ครับ
นึกว่าสวยเหมือนเดิมสวยขึ้น
สวยขึ้น
สวยขึ้น
แล้วขอบอกว่าตอนนี้น้องเขามีช่องของตัวเองแล้วนะ
ใช่แล้ว
อุ้ย
ใช่
ก็หนิงจะฝากช่องของหนิงด้วยนะคะ ช่องของหนิงก็คือพาไปปิ้ง
อ๋อ พาไปปิ๊งไหนข้างหลังหรือเปล่า
ไม่ใช่ปิ้งเนาะปิ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปิ้งเลยค่ะ หลายๆคนก็จะงงว่าพาไปปิ้งหรือเปล่า ปิ้งหมูกระทะไม่ใช่ พาไปปิ้งนะคะ
ปิ๊งปิ๊ง
พาไปปิ้ง
พา
<laughs> จ้ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามน้องหนิงด้วยนะค
ไปสนุกด้วยกันใช่ไหม
ได้ คลิปน้องทำสนุกมากเนาะ
ะ
ใช่
ครับ
ตัดต่อดี
<laughs> ก็จะเป็น
ใช่
แนวกินเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะออกแบบ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็
อืม
ภาคพื้นทะเล
เดี๋ยวจะไปเยือน จะไปหา
โอเคเลยทริป
อยากไปมากภาคกลาง
ทริปหน้าทริปหน้าหนิงจัดจัดการ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เตรียม เอ่อต้อนรับพี่เบียร์กับพี่เอี้ยง เดี๋ยวไปทะเลกัน
ได้เลย
เตรียมทูพีซไว้ละ
นะคะ เอ้
ฮะ อย่าเลย
อ่าฟิตหุ่น
ย เออเซ็กซี่นะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลิ้น เดี๋ยวจะปลิ้น <laughs> อย่า
พี่ๆแฟนคลับตอนนี้เขาแบบว่าเริ่มมีความหวังแล้วนะ
<laughs>
พี่
ครับ
พี่พี่เอี้ยงจะจัดทูพีซนี่
อ่
อ่า
นะเดี๋ยว
จัดไปครับ
า
อ่า เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในการ อ่า สิไข่มดแดงหรือมดส้มนะครับนะ
ก็จะมีไม้เศร้านี่ไม้
ครับ
ไม้เศร้า
เศร้าหรือเอาไว้สอยมดแดงนะคะ
อืม แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้าไทยมาสอยให้เราเนาะ
นี่วิธีมัดคือใช้ตอกช่วยนะคะ
ครับ อ่า
ใช้ตอกแล้วก็ใช้เชือกแบบนี้แล้วก็
อืม
เดี๋ยวเอาแป้งโรยข้างใน
ครับ
กันมด
เพราะว่าตัวมดอ่ะจะเยอะมากน้องหนิงระวังให้
ค่ะ
เราทำไมเราต้องเอาแป้ง
ดีนะ
ไม่ เดี๋ยวต้องถามนะสัมภาษณ์
มันจะเหมือนประมาณว่าไม่ให้ตัวมดมันเกาะไข่ได้อย่างเงี้ย
ถ้าเอา อ๋อโอเคโอ
ครับ
อ๋อ
เคสาระ
มันจะลื่นไงปกติมันจะเวลาไข่มดมันหล่นใช่ไหมมันก็จะไป
จะลื่น
ค่ะ
หยิบไข่มาไปกัดไข่มาอย่างเงี้ย
อ
แต่พอมีตัวแป้งมันจะทำให้ตัวมันลื่นอ่ะ
ืม โอ้เลิศ
ครับประมาณนั้นครับถ้าจะไม่ผิดนะ
โอเค
เดี๋ยวไปทักทาย
โอเค
ทักทายคนสีมาส้มก่อนเจ้า
<laughs>
ครับได้เลย
คนเมืองห้องสีมาส้ม ภาคอีสานห้องได้
แง่ไข่มดแดง
แย่ไข่มดแดง
เออว่าว่าภาษาอีสานได้นะ
<laughs> ว่าภาษาอีสานได้ค่ะเพราะว่าน้องหนิงเป็นคนอุดรธานีนะคะ
โอ้โห
โอ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่
้
<laughs>
สาวอีสาน import มาจากอุดรธานีนะครับ
ใช่ ใช่มาพร้อมปลาร้าเลยค่ะ
อุดร
<laughs> อืม
ตอนนี้เราจะทำอาหารอีสานด้วยนะจ๊ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
จัดไปโดยวัตถุดิบไข่
เอาแนวอีสานเลยนะ
เราจะแบบ
มดแดง
ก้อยไข่มดแดงต้องเข้าแล้วเนี่ย
อ๋
โอ้โห
อ่า
อ
ได้เลยครับ
ไปค่ะ
<laughs> นะน้องหนิงคุยเก่งมาก <laughs> ครับ
แย่ไข่มดแดงต้องแย่แบบแดดแรงๆนะคะ
ครับ
อ๋อ
แดดจะช่วยไล่มดออก
อืม
อ๋อโอเค
จัดไปครับ
อ๋อ มา
ลูบตังบนขึ้น
ครับอุปกรณ์ก็มีกระสอบนะครับ
โอ้ ไม่เศร้าฮะ
โอ้ไม้หัก เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม้หักโอ้โหได้เปลี่ยนไม้ไหมครับ <laughs> ครับอ่านี่คนที่จะสอยไข่มดแดงเรานะไทยสวัสดีครับแน่ครับเคยไปหาปลากับเราด้วยนะที่แม่น้ำแม่ลายนะนี่คือขอบอกว่ามือวางอันดับต้นๆที่บ้านปงกลุ่มเลยนะครับอือไม่ธรรมดานะนี่ก็โรยแป้งก่อนนะไทยครับการโรยแป้งนี่คือจะเพื่อมดมันอะเกาะไข่ได้ใช่ไหม
มันโผ เอามันจะตึงมานี่ บอกให้ไข่มันเฟี้ยให้ไข่มันแห้งไง
อ๋อ
อ่า
เวลาเราเอาแม่มันออกมันจะได้ง่าย
อืม
ลื่นๆหน่อย
ให้เอาไง
เออ
มืนๆหน่อย
คือให้ไข่มันลื่น
มันจะไต่ออกเอง เออมาไข่มันจะไต่ออกเอง
อ่าครับ งั้นแสดงว่าผม
มันจะหนีแป้งออกไป
อ่าทฤษฎีถูกละครับประมาณนั้นอ่ะน้องหนิง
เริ่มละ
ใกล้ชิดเลยนะ
เดี๋ยวลอง
อ๋อ
ครับ
เขาบอกว่าจะมีมดตกลงมาใส่หัวเราด้วย
ใช่ให้ต้องระวังให้ดีนะ <laughs> ครับหนูหนิงอย่าไปยืนอยู่ใต้กระสอบนะเดี๋ยวอาจจะมีของแถม
โอเคจริงๆหนิงเตรียมยาหม่องมาแล้วล่ะค่ะพี่เบียร์
ครับ อ๋อโอเคจ้ะ
เอาดูสิเลย
ครับ
เอาเขย่าเขย่าเบาๆนะ
อ่ะ อ๋อเขย่าเลยอ่ะหนูหนิงมามามาลองดูลองดู
โอ้ my
เขย่า
เขย่าก่อน
god
เบาๆนะ
นี่แหละนี่แหละ
เขย่าเบาๆอย่างนี้เหรอคะ
ใช่แบบนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ระวังนะระวังนะ
เอ้ยหนิงว่ามันแปลกๆอยู่นะคะทุกคน
<laughs> โอ้โห
อุ้ยมดเยอะมาก
เขย่าเลยค่ะเขย่า
ระวังระวังระวัง
เขย่าเลยมันจะลงเลย
ครับ อ่าใช่มันมันจะหล่นไปใน
ลงมาสิลงมาสิ
เออน่ะ
กระสอบแบบนี้แหละครับ
เขย่าเลย
ตอนนี้หนิงรู้สึกว่ามันมีอะไรตกลงมาที่หัวหนิงหรือเปล่าคะทุกคน
ดู
ไม่มี
อันนี้คือพาน้องลุงหนิง
น่ะน่ะมันโล่งเลยนะ
โอ้ my god
มาแกล้ง หรือเปล่า ครับ
หนิงว่าหนิงปีนต้นไม้ขึ้นไปเอาง่ายกว่าไหมคะ
มันสูงจ้ะอันนี้คือทางลัดจ้ะ
โอ้ โอ้
อืม
ทุกคน
ครับ
นี่นะการการแบบว่าการแหย่ไข่นี่หนิงคอยเท้าด้วย
ครับ
อ่า
น้องหนิงนี่
เพื่อความสวยงามทุกคน
ยังเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมนะอู้
มา
เดี๋ยวโดนกัดแล้วอย่าร้องไห้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวมา
อุ้ยจริงเหรอ
มา
อ่าเดี๋ยวดูดูให้นะไทยสาธิต
ป้าทำ
ป้า
หน่อย
สาธิตสาธิต
บอกว่าไม่ไหวจริงๆถอยไป
ป้าทำ
ครับมาแล้วมาแล้วเขย่าแบบนี้นะ
เออมันทุกคน
ก็ถึงฤดูของเขาแล้วอ่ะ
มันก็ตกเข้าไปตกเข้าไปในกระสอบ
ใช่ใช่อืม
โอ้โหนี่นี่คือมืออาชีพจริงๆค่ะ
ใช่นี่แหละอันนี้คืออาหารท้องถิ่นเลยนะ
มือวางอันดับหนึ่ง
ครับ น้องหนุ่งหนิงแพ้ไข่มดแดงไหมครับเนี่ย
ไม่มีแพ้ค่ะ แต่ว่าจะแพ้อาหารนิดหน่อยคือกินแล้วจะอ้วนอ้าวไม่ใช่
อ๋อโอเคจ้ะไม่อ้วนหุ่นดีอยู่ แหม
ไม่เคยแพ้อะไรเลยค่ะพี่เบียร์
ครับ โอ้อะสอยกันไปเรื่อยนะ
อือหือ
มีก็น่าทางนี้มีก็
เออมี
ลุ้นลุ้นนะครับมีใช่ไหม
มีเออมี แสดงว่าไม่ไม่ผิดหวังค่ะ
อืมมีแน่นอน
น้องหนิงได้กินแน่นอน
ครับ
จะกินไข่เต้ง
มันเยอะมันเยอะมากเลยค่ะมันเยอะมากเลย
<laughs> ครับ
หางนี่ใหญ่เด้อ
อ่ะสอยก่อน
ตอนนี้หนิงว่าหนิงเริ่มเห็นมดแบบมันไต่ลงมาที่พื้นแล้วล่ะค่ะเดี๋ยว
<laughs>
มันก็จะไต่ขึ้นขาเราใช่ไหม
ครับ
ใช่แล้ว
เออ
อ่ะพาน้องหนิงมาชมวิถีบ้านๆนะครับ
โอ้ดักเหมือนกันเนอะโอ้โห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 เห็นเนาะเห็นเนาะ
เพิ่งเห็น
ครับ
โอ้
โอ้สังเกตว่าไข่หล่นมาโอ้โอ้เยอะเยอะเยอะไข่หล่นมาแล้ว
ยไข่
มันมันเจ้ามันต่ำอ่ะ
ไข่หล่นมาแล้ว ครับ
ไข่หล่น
นี่นี่ไข่หล่นมาแล้วครับอืม
เหมือนหิมะเลยทุกคน
ใช่ แต่ว่าก็จะมีของแถมนะ <laughs> ลงตัวมดนะครับ อ่ะ โอ้หล่นมาแล้วหล่นมาแล้วครับ
โอ้
น่าจะเยอะครับอืม
มันจะอยู่ตามใบมันเนี่ยตามเหลือบใบมันเนี่ยไข่มันอะ
ครับ
ถ้าเราไม่ชอบใครเราต้องหลอกเขามายืนใต้ต้นนี้นะพี่เบียร์เนาะ
อ๋อ โอเคจ้ะน้องหนิง <laughs> มาแล้วหนุ่งหนิง <laughs>
หนิงหลงหนิง
ตอนเนี้ย
ครับ โอ้เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ เห็นแต่แดงๆ
ใช่ครับ
ไข่ยังไม่เห็นนะ
เอาเอาเอาข้าวแป้งเขามา
ข้าวแป้งใส่หน่อยค่ะ
เอาแป้งเอาแป้งมาใส่ก่อนครับ
อ่า
ขอข้าวแป้งหน่อยนะคะอ่ะ
นี่แป้งอยู่นี่ค่ะ
ครับ
โอเคยังไงนี่
เอา
คุกคุกคุกอะ
เทก่อน
ตอนนี้มันต้องเทยังไงคะ
เทนิดๆหน่อยๆก่อน
กระจายกระจาย
อ่าพอก่อน
กระจายแค่นี้พอก่อน
อ่าอีกหน่อยอีกหน่อยจ้ะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
อืม
หน่อยกัน
อีกหน่อย
เดี๋ยวไปถอกทีที่ถาด
ไป
อ่าไปเลยดีกว่าครับ
วิ่ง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 
เดี๋ยวไปใส่
เขาบอกว่าตอนนี้เราต้องวิ่งกันแล้วค่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ลองนะ
เลยค่ะวิ่งวิ่งคุณ
ลองโดนกัดนะอ่ะ โอ้ไปดูก่อนอืมครับ <laughs> ไปแล้ว ครับ มาลุ้นดูซิว่าจะเยอะไหมครับแม่
มาลุ้นมาลุ้นหนิง
โอ้
นี่เทใส่ถาดแบบนี้เลยมา
ว่าเราจะได้อะไร
แต่ต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะน้องหนุ่งหนิง
ว้า
โอ้โห
ว
โอ้มาแล้ว โอ้เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะมาก
ใบไม้เยอะข้างล่างก็เยอะ
อืม นี่นี่
อุ้ยดูมดสิทุก
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัวนะคะสักพัก
คน
เออ
ใช่เดี๋ยวมันจะเริ่มกระจายแล้ว
ข้าวแป้งไม่ไหนล่ะ
ครับ
เอาไปพูด
เอาข้าวแป้งมา
แป้งนี่ใช้แป้งครับเนี่ย
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้านะ
มาละค่ะ
คิดว่ารังเดียวจอดแล้วครับโอ้เยอะมากนะไทย
โอ้ห้างใหญ่เนี่ย
โอ้รังใหญ่นะครับ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
ตรงนี้
ตอนนี้ ตอนนี้มดกำลังแบบออกมาจากฐานแล้วก็พุ่งตรงมาหาเรา
ใช่ใช่ใช่ ครับต้องอยู่ห่างๆนะครับเอามีกระป๋อมเลยนะกระป๋อมอยู่ฝั่งโน้น
มัน เอ้ยตก หนิงกำลังตกใจว่าเอ๊ะตัวอะไร
ครับ
อุ้ยพี่เบียร์หนิงเคยเห็นเขาเอ่อขายที่ตลาดแพงมากเลยนะคะกองหนึ่งเนี่ย
ครับ
โอ้นะคะขึ้นขาฮะ
อืม
ถ้าเอาแป้งเขาใส่มันก็ไม่ขึ้นนะ
เขาเขาเขาคงแบบว่าต้องใช้ความเสี่ยงไง
มาละเดี๋ยวมาละมาละ
ใช่ใช่ใช่โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วหนุ่งระวังนะ
ไปก่อนนะคะทุกค
ครับครับอ่ะเดี๋ยว
น
ตากไว้ก่อน
เราให้ตัวมดมันออกจากไข่ก่อนนะ โอ้ อยู่ห่างๆอย่างห่วงก่อนครับ
และภารกิจนี้ทุกคนก็เลือกหนิงนะคะในการย้ายถาดค่ะทุกคน
ใช่แล้วตรงนี้ ระวังนะจ๊ะตรงนี้เดี๋ยวเออนั่นใช่แล้วใช่แล้วระวัง
โดนไหม
เดี๋ยวไหมลากเงี้ยลากเงี้ยเออใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วอ่าถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะ
อ๋อครับ โอ้โหเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เราทำแบบนี้เพื่ออะไรคะพี่เอี้ยง
ยกนิ้วให้
มดมันจะอยู่เป็นจุดๆใช่ไหมคะพอย้าย
ใช่
อ๋อ
มาให้มันอยู่ที่อื่นบ้างเนี่ยค่ะ
อ๋อ ย้ายอยู่ที่อื่นบ้างใช่ใช่
ค่ะ
และคนย้ายก็คือเรา
<laughs> พามารับน้องไงจ๊ะไม่ได้เจอกันนาน <laughs> ครับโอ้โห
เลิศค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะพี่ โอ้
แล้วที่สำคัญเราต้องไว้กลางแดดนะเพราะว่ามดมันจะได้หนีแดดไง
โอ้ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้พวกเราก็ควรจะหนีแดดด้วยหรือ
มีมด
ใช่เราเราต้องหนีมดจ้าตอนนี้
เปล่าคะ
<laughs> ครับ ว้าว อือ ทำการฝัดก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะนะใครเนาะ
อืมเยอะจ้ะ
ครับ รังเดียวจบเลยครับโอ้โห มดแดงออกจากไข่ก็เตรียมตัวไปทำอาหารนะครับเยอะมาก เนี่ยรังเดียว กินได้ทั้งบ้านครับ ล้างไข่มดแดงก่อนนะครับ
โอ้ มดนี่ สองร้อยป่ะเจ้า
ครับ
แม่แม่มันมีละ วันนี้เราจะกินสดๆเลยค่ะ
ครับ
เด้งเลยค่ะ
อ่าภาคการทำอาหารครัวคุณเอี้ยงก็จะมาทำกับน้องหนุ่งหนิงของเรานะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สูตรสาวอีสานแท้ๆเลยนะคะ
สาวอีสาน
ใช
ใช่แล้ว
นั่นเอง
่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำก้อยมดแดงใช่ไหม หนิงก็จะให้คนเมืองทำ คนอีสานก็นั่งดู
ฮะ <laughs> ไม่ใช่
อ้าว
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่น้องหนิงทำแหม
อ๋อโอเค หนิงทำเองนะคะ
ลุงนิงบอกเราจะได้เป็นนะคะ
ได้ได้
มามา
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
มดแดง
มีไข่มดแดงค่ะ พริกป่นน้ำปลาปลาร้าข้าวคั่วนะคะ
ว้าว
นี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะผงนัวใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยยี่ห้อไหนก็เข้าเราได้นะคะ
ขาดไม่ได้
ตอนนี้
ครับ
ผักค่ะผัก
นี่ค่ะ
ผักชีไปเรื่อย ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมด่วน
ครับ
แล้วก็ ซอยหอมแดงค่ะ
หอมแดงนะครับ
หอมด่วนนี่คืออะไรเหรอคะหนิง
สะระแหน่
อ๋อ
<laughs> เออต้องแปลด้วยนะคุณเอี้ยง
คุณพระอ่าทานสเลดให้หนิงนิดนึง
อ่าแล้วแล้วทางทางอุดรเรียกว่าไงครับสะระแหน่เนี่ย
ก็เรียกสาระแหน่เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะหั่นเนาะ
หอมด่วน เออ สับใหม่ สับใหม่
<laughs> สมัยสมัย
เดี๋ยวเราก็มาซอยหอมกันก่อนทุกคน
วันนี้เป็นลูกมือน้องหนิงนะคะ
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะคุณพี่
ถ้าถ้าทำอาหารเนี่ยเขาเรียกเฮ็ดเฮ็ดหรือเปล่า
เฮ็ดค่ะ เฮ็ดกับเข่า
เฮ็ด เฮ็ดกับข้าว
ใช่ค่ะ
อืมเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ไอ้
อ่ะมา ซอยหอมแดงก่อน
มือวางอันดับหนึ่ง
ครับ
<laughs>
อันนี้ครัวเอี้ยงทำแต่ว่าเป็นสูตรของน้องหนุ่งหนิงเนาะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาทำบ่อยแล้วนะให้เบียร์นอกผักหวาน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
ใช่แต่รอบนี้เป็นก้อยนะ
เป็นก้อยค่ะก้อยแบบรสชาติจัดจ้านแซ่บๆกันไปเลย
ครับ
ดิบหรือว่าสุกจ๊ะ
ดิบเลยค่ะ
โอ
แซบหลายเดอร์หรือเป้ล่าที่บ้านอ๋อแซบ
แซ่บอีหลีเด้
แซ่บอีหลี
อ
อีหลี
อ่
เด้อ
อ่าแซบอีหลี
า
แซ่บคักๆนี่ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แซ่บ
แซ่บคักก็ได้
คักๆเนี่ยแปลว่ามาก
อ๋อ
อ๋อ
โอ้แซ่บคักอย่างเงี้ย
แซ่บคัก
โอ้พูดถึงภาคภาคอีสานก็อยาก
อืม
อยากไปนะ
ไปเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
เนี่ย
เดี๋ยววันหลังขอไปเยี่ยมบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จะพาไปที่ไหนก่อนเลยเยอะมากๆพาเดี๋ยวนี้พาไปทัวร์ให้หมดทุกที่
ได้เลยครับ ครับต้อนรับ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้หนิงก็รู้สึกเหมือนหนิงอยู่อีสานเลยนะ
หน้าร้อน เอาเหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่าที่อีสานก็มีแหย่ไข่มดแดงเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ มีเหมือนกัน แล้ววิธีการหาคล้ายๆกันไหมครับ
คล้ายกันเลยค่ะ
คล้ายกันเลยเหรอ
คิดดูเถอะหนิงอะอยู่อีสานแต่หนิงเพิ่งมาแหย่ที่นี่ครั้งแรกมาแหย่ที่เหนืองงไหม
<laughs> งงนะ เพิ่งมาแหย่ที่นี่ครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกของหนิงเลย
อ๋อ
อืม
ต้นหอมต้องใส่นะคะ
ซอยต้นหอมนะครับ น่ากินเนาะ
น่ากินมากเลย
อ่า
ครับ
ค่ะพี่เอียงทำอะไรก็น่ากินเนี่ย
ชี
ใช่อร่อยด้วยนะ
อืม
เห็นอย่างนี้ทำอาหารเร็วแล้วก็อร่อยด้วย
อืม นี
ค่รับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้ยกินยังไงก็ไม่อ้วนหุ่นดีมากเลย
<laughs>
ออกขึ้นดอยบ่อยๆจ้ะ
ครับ
<laughs> ต้องขึ้นดอยบ่อยๆ
นี่ต้นหอม
สายเรากินแล้วก็นอน
นอนกิน
เราไม่ค่อยได้ขึ้นดอยเราขึ้นเตียง
<laughs> กินกินแล้วนอนเลยนะโอ้โหแหมขนาดนั้น
ฮะ นอนไม่ใช่ทำอะไรนะนอนขึ้น
ครับ
<laughs> นอนนอนนอน
เตียงนอน
ครับตอนนี้ก็ทำการตักไข่มดแดงเพื่อที่จะทำก้อยนะครับ
เยอะมากเลยค่ะที่เราหาได้อันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ทำไข่เจียวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่แล้วจ้า
ครับอืม
อ่ะแบ่งไว้เท่านี้พอไหมพี่เอี้ยง
จ้าได้
ดี
อ่ะประมาณนี้นะ เราจะแบ่งเจียวไข่มดแดงครับ
ใส่ไข่นะคะ
แล้วก็อันนี้ทำก้อยก้อยนี่คือจะทำแบบดิบๆแบบนี้เลย
อ๋อ ใช่
ทำดิบๆแบบนี้
กินได้
โอ้
เลย
กินได้นะเนี่ย
โหจัดไปครับ
มันจะมันมันหวานหวาน
ลองชิมดูสิคะ
ครับ
ตุ๊บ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 
อ
อื
อืมเนาะ
ืมไงล่ะ
ม
แตกในปาก
ทานเผ็ดได้ไหมคะ
เอาสูตรน้องหนุ่งหนิงเลยจ้ะ
ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะ
เอาครึ่งหนึ่งนะอะ
เอาครึ่งหนึ่งก่อนครับ ใส่พริกป่นเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวมันจะแซ่บเกินไปค่ะทุกคน
อ๋อ
น้ำปลาครึ่งหนึ่งก่อน
นี
คลุกเคล้าแล้วก็น้ำปลา
่ อ่า
ครับ
นิดนิดนึงเดี๋ยวมัน
ใส่ไปแล้วครับ
มาปลาร้า
จะเค็ม
ปลาร้าขาดไม่ได้ต้องใส่ด้วย
ใช
ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ
่
ชูรสใส่เยอะ
ฮะ
อ่าชูรสนี่พอไหมพอไหมต้องถามว่าพอไหม
ๆพอไหมพอไหม
อ่า
อ่ะลองดูน้องหนิงจะใส่ประมาณไหนครับ
นี่เลยค่ะ
ฮะ โอ้โหอ่ะได้ได้ได้
นอกจากชูรสจะเข้าแล้วแล้วแชมพูต้องเข้าเราด้วยนะ
เอ้ย ไม่ใช่
อันนี้เอาเยอะไหมคะ
นิดนึงครึ่งหนึ่งพอละค่ะ
อ่าวันนี้เราตามใจคน
ข้าวคั่วครับ
แล้วก็เอาผักโรยเลยจ้า
ชอบแบบรสจัดขนาดไหนมา
ผักที่เราซอยไปเมื่อกี้ก็เอามาโรยแล้วก็คลุกเคล้าไปด้วยกันนะ
มา
นี่หอมข้าวคั่ว
อื
อุ้ย
ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาว
ม
ได้เลยค่ะ
นะจ๊ะ
ครับ
แต่สูตรอีสานแท้ๆเราจะไม่ใส่
เขาจะไม่ใส่ใช่
เห็นมีนางเอกคนหนึ่งเขาเป็นคนอ่าลูกครึ่งอีสาน เขาบอกว่าอาหารอีสานอ่ะเน้นเร็วและอร่อย คือทำง่ายใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะจะเป็นแบบง่ายๆบ้าน
อืม ครับ
สูตรนี้ใช้กับเนื้อควายได้นะคะเนื้อควาย
ๆดี
เพราะว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วทำ
สด
เนื้อควาย
ลาบ ลาบอีสานแล้วก็ทีเนี้ยเร็ว
ๆคนดูเป็นแสนๆเลยนะ
โอ้
ครับ
มดแดง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงรู้สึกแบบได้ค่ะ
<laughs> กินได้ไหมกินเนื้อได้ไหม กินได้หมดเลยเหรอ
กินได้หมดเลย
เหรอ
นิงเห็นนิงเห็นคลิปพี่เบียร์หลายอันที่แบบว่าหนังควายจีอะไรเงี้ยนิงอยากกินมากเลยนะ
เหรอมีมี
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ถึงสี่โมงเย็นพี่พาไปกิน
ใช่ ร้านเปิดตอนเย็น
ต้องอยู่แล้วไหมอ่ะแล้วถามทีม
เอาแล้ว
อร่อยมากเจ้านี้
งาน นี
ถ้าอ่ยู่จะพาไปกินนะ
โอเคงั้นต้องอยู่แล้วค่ะอยู่นะทุกคน
<laughs>
เรียบร้อยแล้วค่
อ๋อนี่คือเสร็จแล้ว
อู้
ะ
ครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเร็วไหมคะ
เร็วมากเลย
เป็นการปรุงแบบ
โอ้โห
เดี๋ยวชิมก่อนแล้วก็ถ้าขาดอะไรก็ใส่เพิ่มนะคะ
ง่าย
ก็เดี๋ยวเราจะเอาอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือเจียวไข่มดแดงเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวกินด้วยกัน
โอเค
เร็วมาก
ครับ
<laughs> โอ้ย
ครัวเขายังบอกว่าขาดเปรี้ยวไปนิดนึงก็เลยจะจัดมะนาวเข้าไปนะ
อ้าวน้องหนิงไม่เคยเห็นมะนาวลูกใหญ่เท่ากันเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
เข้ามือเลยอ่ะ ไม่เปรี้ยวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
จัดไป
ใช่ค่ะ
นะทุกคน
อื
อ
มน้ำลายแตกฟองครับ
ืม
อืม
ครับ เป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมน่ะ
ค่ะเดี๋ยวตักใส่จานเลย
ครับ
ต้องคนเบาๆนะคะเดี๋ยวมันแตก
ครับอืม
อืมไข่มันจะแตก
คนเบาๆคนค่อยๆเด้อ
โอ้กลิ่นแต่จมูกอ่ะ ครับ ไปแล้วอื
อ
ม
อืมื
ม
เอาละครับหน้าตาดูดีมาก สูตรสาวอุดรนะครับ เมนูรองนั่นก็คือ
ทอดไข่มดแดง
ไข่เจียวไข่มดแดงใช่ไหมคะ
โอ้ไข่
ไข่เจียวไข่มดแดงเนาะ
โอ้โห
ไข่ไก่นี่บางบาง
ครับ
อุ้ย
ครับ
บางมาก
น่ากินนะ
ดูแค่ท่าตอกไข่ก็รู้แล้วค่ะว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
อ่าใส่เข้าไปเลยเจ้า
ใส่เข้าไปเลยเหรอคะ
บ่งบอกถึงรสชาติเลยนะถ้าต่อไข่เลยนะ
ใช่ค่ะแค่ตอก้ไข่เราก็รู้แล้วว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
โอ
ครับ
หมดเลยจ้ะเบิดเลยเบิดเลย
โอ้ใส่หมดเลยนะ
เบิดเลยอืม
อุ้ย ได้เข้มข้น
อืมหมดเลยนะครับ
อือหือถ้ากัดไปคำไหนไม่เจอไข่นี่มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะใส่ขนาดนี้
ครับ
รสดีนิดนึงซีอิ๊ว
รสดี
อุ
ขาวนิด
ซีอิ๊ว
้ย
นึง
ขาวครับ ตีให้เข้ากันนะ
ค่ะ
ครับ
อุ้ย
โอ้
เตรียมกระทะนะจ๊ะลองมันแตกนะ
ครับอ๋อขาดไม่ได้คือกระเทียมนะครับ
ใช่ค่ะเป็นสูตรใหม่ที่หนิงเพิ่งจะเคยได้ยินเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะ
อืม <laughs> เอาเหรอ อันนี้คือเจียวไข่มดแดงนี่นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสูตรใหม่สำหรับน้องหนุ่งหนิงเลยครับ
ปกติน้องหนิงไม่ใส่กระเทียมเจียวแต่เราใส่มันจะหอม
เอาเหรอ
ไม่เคยใส่เลยค่ะปกติเจียวก็เจียวเลย
อืม อ่าเดี๋ยว สูตรนี้คือติดใจแน่นอนครับ
อ
เพราะมันจะหอมมากครับ
ืมโอเค
ใส่แล้วจ้าน้องหนิง
น้ำเหลืองเทลงเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
เอาเอาเอาทุกคนหนิงก็ตื่นเต้นเนาะ
ครับลงนิ้วโดน
ทีละเออใช่ไหม
กระทะ
อุ้ยไข่เยอะมาก
อืมหอมๆเลยนุ่งหนิง
หอมมากเลยค่ะ
ครับ
ยืนน้ำลายไหลยืดอยู่ข้างๆกระทะ
ครับ
ระวังแตกนะจ๊ะ
เวลาที่สำคัญที่สุดของเราคือช่วงเวลาตอนกลับไข่นี่แหละทุกคน
ครับ โอ้โห
โอ
เหลื้องเหลืองเหลืองเหลือง
โว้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 ได้ได้ได้
ได้ได้
อุ้ยประสบความสำเร็จ
ว้าวไข่เจียวมดแดง
โอ้โห
โอ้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 ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่รอดนะไม่รอด
ด้วยความที่ไข่มันเยอะมากไงคะ
เดี๋ยวกัน
ใช่ครับ
ทุกคน
นะคะเอามาต่อกันเอานะ
ครับ
อื
อ
มื
มมาน้องหนุ่งหนิงครัวคุณเอี้ยงได้เวลาแล้วครับ โอ้โห
นี่คือเวลาช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะเราจะให้พี่เบียร์เป็นคนชิมค่ะทุกคน
ครับ โอ้โหได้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 
สังเกตไม่มีช้อนนะคะเราใช้วิธี
ใช้มือเลยนะ
จ้ำ กุ้ยเลยเจ้าน้องหนิงต้องกินโอ่งคาโล่งควายนอน
อ่ะมันคืออะไรมันคืออะไร
โอ้ขบวนคนนอนนี่คือแบบ
เดี๋ยวสับเมื่อกี้มัน
เอาข้าวเหนียว
นี่เอโอ่งคา
แบบ
ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆใช่
โล่งควายนอน
แล้วก็
เป็ดโอ่งคะโล่งควายนอน
จิกให้เป็นหลุม
จิกให้เป็นหลุม
หลุมให้
อ่าใช่ใช่แล้วก็กุ้ย
โอ้ยแถวบ้านหนิงเรียกบวกควายนะเนี่ย
ฮะ
<laughs> อ้าวเหรอจริงดิ
<laughs> ใช่
เอาอะไรก่อน
เอาเอาเอาอ่าก้อยไข่มดแดงเหรอครับนี่
แซ่บคักแซ่บคัก
มือเลยมือเลยอ่ะ
ไม่อร่อยไม่รู้จะว่าไงแล้วทุกคนเทไปทั้งถ้วยนะเมื่อกี้
ครับ
กินคำใหญ่ๆนะ
อ่ะ กินด้วยกันนะครับมาน้องหนิงจัดการแล้วครับ
ให้เขานำไปก่อนทุกคน
อืม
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 อร่อยอ่ะ
เป็นไง
แซ่บคักแซ่บคัก
น้องหนิงฝีมือไม่ธรรมดาน่ะอืม
อืม
อืมที่มันอร่อยเพราะว่าคนสวยทำ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แน่นอนทุกคน
มันมีความนัวของข้าวคั่ว
อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ไข่มันแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะไปหมด
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวคั่ว
ครับ
ผงชูรส
อ๋อฮะแหม อร่อยแหม นุ่งหนิงปรุงอร่อยอยู่อืม
อย่าไปบอกอย่าไปบอกเขาสิครับ
ครับเอาขอเขา
มีหลักฐานอยู่เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ขอเขาอร่อยจริง
ขอพูดที่สุด
แซ่บอีหลีเด้อ
แต่ว่าทาง
ตอนนี้นั่งมองไข่เจียวแบบน่าน่ากินมาก
ทางบ้านน้องหนิงจะเน้นไปทางเผ็ดนะครับเนาะ
อืม
ความจะแซ่บเนาะ
เผ็ดใช่ค่ะ
อืมครับ
อืมค่อยๆกินนะ
เผ็ดเค็มนัวที่บ้านอย่างเนี้ยอืม
อืม ครับอืม
จะจะบอกว่าไข่เจียวนี่ไม่ว่าจะ
อืมร้อน
จับไปที่ไหนก็เจอแต่ไข่ทั้งนั้นเลยอ่ะเต็ม
ครับ
อืม
อืม
ไปหมดเลย
อืม
กลับเข้าไปแล้วคือไข่แบบแตกในปากอ่ะโอ้โหรสชาติร้อนแรงมากเลยของน้องหนิงอ่ะ
พี่แบบว่า
กินครับ
แซ่บเหมือนคนทำเด้อ
อืม
แซ่บคักอืมอยากเห็นความแซ่บเยอะๆก็ไปช่องน้องหนิงนะคะ
ใช่
แซ่บทุกตอน
อืม
อย่าลืมนะคะช่องพาไปปิ๊งนะคะ
อาหารน่ากินทุกตอนเลยค่ะ เนาะ
อ่ะเดี๋ยวหลังกล้องนี้กินกันไปเรื่อยๆเนาะก็ต้องขอบคุณน้องหนุ่งหนิงที่มาร่วมมาเป็น
ค่ะ ค่
ขอบคุณค่ะ
สีสันในคลิปนะครับนะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมฝากไปให้กำลังใจน้องหนุ่งหนิงด้วยที่ช่อง
พาไปปิ๊ง
ปิ้งปิ้งนะคะไม่ใช่ปิ้งนะ
<laughs> ปิ๊งปิ๊งเอง
มีทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมีคลิปออกมาแล้วขอบอกว่าคลิปของน้องสนุกมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นวิถีทางภาคกลางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้คนดูสองแล้วค่ะ
สองอะไรครับ
อืม
สองคน
อ่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นสองหมื่นสองแสน
เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะ
อ่า
ค่ะ
คลิปสนุกตัดต่อดีกล้องสวย
มีอาหารอร่อยอร่อย
นางเอกสวยด้วยเจ้าของช่องสวย
อันนี้สำคัญค่ะ
ครับอ่ะ
อร่อยมากเลย
กินกันเลยครับ
เดี๋ยวหนึ่งก็ขอตัวทานข้าวกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ
การเราเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
แซ่บหลายเด้อแซ่บอีหลีเด้อ
พูดเก่งมากเลยค่ะภาษาอีสาน
เหมาะ
แซ่บคักแซ่บคัก